เสียงพลังแห่งน้ำตกทีลอซู พลังน้ำรุนแรงมาก พัด พังทำลาย จนสภาพน้ำตกตรงนี้ไม่เหมือนที่เก่า ต้นไม้เคยเขียวๆตรงกลางนี้ก็หายไปละ ตอนนี้ก็เหลือแต่โขดหิน พลังน้ำรุนแรงมาก พัดราบเป็นหน้ากลองไปโน่น ราบเป็นป่า แต่ก่อนแถวนี้ก็จะเป็นที่นั่งพัก นี่ก็โดนน้ำพัด หรือดินทรุด ไม่สามารถทราบได้ พังไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงของน้ำ น้ำอยู่ได้เพราะมีป่า ป่าอยู่ได้เพราะมีน้ำ ก็เราก็มาดูกันว่าน้ำตกทีลอซูจะมีสภาพที่สมบูรณ์อย่างนี้ไปได้อีกนานหรือเปล่า